Kick.
สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ มาเร็ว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  พบกับ Pattama mystyle Channel รีบเข้ามา วันนี้มารีวิวขนมไทย <laughs> ได้มาจากร้านเพื่อนค่ะ เมื่อวัน วันเสาร์ไปเที่ยวร้านเพื่อนมา เพื่อนจะมีเวลามารีวิวนะจ๊ะ มาดูซิมีอะไรบ้าง อย่างแรก ขนมข้าไก่ อันนี้ของชอบค่ะ อร่อย ปอนด์หกสิบห้าพี ปอนด์กับหกสิบห้าพีนะคะ เท่าไหร่ สี่สิบบาท เราอยากเราก็กิน เราทำงานเหนื่อยเนาะ มันแพง ขนส่งกว่าจะมาถึงเราต้องเข้าใจนะคะ ต้องเข้าใจผู้บริโภค อุปโภคนะคะ อันนี้แบบผงจ้า สังขยานะคะ เดี๋ยวเอาไว้ทำกินนะจ้า เวลาอยากกินขนมปัง อันนี้คือข้าวแตน ข้าวแตน ใช่ไหม ข้าวแตน ข้าวแตนน้ำแตงโมจ้า อันนี้อยู่ที่ห้าปอนด์ห้าสิบพี ห้าปอนด์กับห้าสิบพีนะคะ ห้าปอนด์ ห้าสี่ยี่สิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบค่ะนี้ คิดเป็นเงินไทยประมาณสองร้อยยี่สิบบาท อันนี้คิดเป็นราคาให้ที่ให้ให้ทุกคนทราบเฉยๆนะคะ ไม่ได้อะไรนะคะ คือแบบ มันแพงแต่เราก็เข้าใจว่าค่าขนส่งค่าอะไรต่อมีอะไรกว่าจะมาถึงนะคะ เนาะ แต่เราอยากอะเนาะ เราก็ต้องซื้อกิน พอได้กินเราก็มีความสุข มีแรงทำงานนะคะ ไม่ได้ซื้อฟุ่มเฟือยนะคะทุกคน เดือนหนึ่งเงินเดือนออกถึงจะได้จะได้กินครั้งหนึ่งนะสำหรับ Pattama นะคะ ทำงานเงินเดือนออกแล้วเราอยากกิน เราก็ตั้งงบไปเลย ขนมไทยอาหารไทยผักไทย เราจะกินอะไรเราอยากอะไรเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือของโปรดเวอร์เลยค่ะ ของโปรดมากๆคือขนมเปี๊ยะ นี่กล่องบัลเริ่ม กล่อง อลังการมากนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ ขนมเปี๊ยะไข่ทะลัก แป้งบางไส้นิ่ม จริงหรือเปล่า สิบสามปอนด์เก้าสิบห้าพี ตีซะว่า สิบสี่ ห้าร้อยกว่าบาทค่ะอันนี้ ห้าร้อยบาท อืม อยู่เมืองไทยเท่าไหร่นะ กล่องเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ อย่าไปคิดมันเนาะ แต่คืออยากให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่เราอยากเราก็ต้องกินเนาะ อีกอย่างปีนี้ก็ไม่ได้กลับเมืองไทยค่ะทุกคน ถ้ากลับเมืองไทยทุกครั้ง Pattama ก็จะซื้อกินนะคะ ขนมเปี๊ยะ ชอบแล้วก็กระยาศาสตร์อีกอย่างหนึ่ง กระยากระยาศาสตร์ก็เอามาจากร้านเพื่อนเหมือนกันจ้ะ ซองเล็กๆ กระยาศาสตร์ แต่กินไปบ้างแล้วเลยไม่เอามารีวิว ทำงานเหนื่อย มันแพงแล้วก็ก็อยากกินอยู่ดีเนาะ คิดถึงเมืองไทยเราก็กินแล้วมันก็จะได้หายคิดถึงเมืองไทยนะจ๊ะ เรารักเมืองไทยอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี <laughs> แทนแทนข้างในมีอยู่เท่านี้ โอ้ยกล่องอย่างอลังการมาก กล่องสวยมากจ้ะ นี่นะคะ มันทะลักจริงไหมคะ มาดูกันซิ มันเป็นแนวไหน เดี๋ยวแกะพร้อมกันเลย อ่า จะตัดไปเลยนะคะ ตัดเหมือนเค้กเลยอะ มันทะลักแค่ไหนมาดูซิไข่เนี่ย ไข่ทะลัก ว้าว โอ้ น่ากินมากค่ะทุกคน เอาอ้าปาก เร็ว <laughs> ของดีมีน้อยเด้ ไข่ทะลักทะลวง <laughs> กินหมดไหมล่ะ กินไม่หมดดอก มาชิมกันค่ะทุกคน มาชิม โอ้ย ชิ้นใหญ่ เอาชิ้นเล็กแล้วกัน เอาชิ้นเล็กนะจ๊ะ โอ้ย ไข่ทะลักออกมาจริงๆค่ะ <laughs> อืม อืม สุดยอดเลย อืม อืม ไส้ถั่วไข่เค็ม ไข่ทะลัก สุดยอด คุ้มราคามาก อือหือ รู้สึกว่า <coughs> จะเป็นเจ้าดัง ซอยแปด รุ่นเพิ่มไข่ เปี๊ยะใหญ่ไข่ทะลัก แป้งบางไส้นิ่ม ไส้นิ่มจริงๆค่ะ อืม แป้งก็บาง อร่อยมาก ไม่เป็นไร อันละห้าร้อย อร่อยคุ้มราคา อืม ไว้กินได้อีก กินกับ คอฟฟี่ ขออนุญาตเก็บไว้กินนะคะ มันแพงไม่แบ่งนะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> มากินด้วยกันค่ะทุกคน <laughs> อยากกลับเมืองไทยมากเลย ค่าตั๋วแพงมาก เพราะฉะนั้น ของแพง ก็นานๆกินทีค่ะ ทำงานเหนื่อย ก็อยากกินของอร่อยของที่อยากกินเนาะ คิดถึงบ้าน ได้หายคิดถึงบ้านนิดนึง โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกๆการติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจ Pattama นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ เลิฟเลิฟ